วัสดีครับ วันนี้อยู่กับลิศนะครับลิศอยู่ที่เบนซ์ธนบุรีสาขางามวงศ์วานนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าแคมเปญ Motorshow สองพันยี่สิบสี่ ออกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูว่าคันไหนเนี่ยที่เป็นไฮไลท์บ้าง ลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีคันไหนที่ลดบ้าง แล้วก็รุ่นที่ลดเนี่ยเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับ ราคาเหลือเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มกันก่อนที่รุ่นนี้เลยครับ คันนี้ E สามร้อย E Avantgarde นะครับ ราคาเต็มสามล้านสี่แสนบาท ลดไปเลยนะครับผม หกแสนหนึ่งหมื่น บาท เหลือสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใครที่อยากได้รุ่น E ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ฟังก์ชัน coupe นะครับผม คันนี้ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ ใครอยากได้เครื่องยนต์ดีเซลล้วน พรีเมียม กระจกไร้ขอบแบบนี้นะครับผม คันนี้ราคาเต็ม สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาท ลดไปเลย ห้าแสน บาทนะครับผม เหลือ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น ในแคมเปญ Motorshow นะครับผม ออกแล้วสามารถจองได้เลย ไม่ต้องรอในงานแล้วนะครับ แคมเปญเหมือนกับในงานเลย เดี๋ยวเราไปดูคันที่ลดเยอะที่สุดในงานนี้กันครับ ก็คือรุ่น อี คิว เอส ครับ สำหรับรุ่น อี คิว เอส ไฟฟ้าล้วนนะครับ คันนี้ราคาเต็ม เจ็ดล้านสองแสน บาท ลดไปเลย หนึ่งล้านบาทครับ เหลือราคา หกล้านสองแสน บาทเท่านั้น คันนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนไกลถึง เจ็ดร้อยสอง กิโลนะครับ ก็ให้ความ ปลอด และใครที่อยากได้รถไฟฟ้าคันนี้สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อครับ อยู่ในโกดังว่ามีรุ่นไหนที่ลดเพิ่มอีกนะครับผม อีกคันหนึ่งครับผมคันนี้ E Diesel ครับผม คันนี้เป็น E-Class นะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับ ราคาเต็ม สามล้านหกแสนห้าหมื่น นะครับ ลดไปเลย สี่แสนหกหมื่น ครับ เหลือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น เท่านั้น ใครที่หารถเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ขายดีมากนะครับผม ไม่จุกจิกแล้วก็ราคาขายต่อดีด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ รถ แปดแสนสามหมื่น เป็นรุ่นไหนครับ ไปดูกันครับ มาดูอีกคันหนึ่งครับ อี เอ็ม จี ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีหลังคาแก้วแบบนี้ด้วย ราคาเต็ม สี่ล้านสองหมื่น บาท ลดไปเลย แปดแสนสามหมื่น นะครับผม เหลือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คุ้มจริงๆครับ ตอนนี้ลดเยอะมากสำหรับมอเตอร์โชว์ตอนนี้นะครับผม ใครที่อยากได้รุ่นไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือว่าทักเบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 ผมทิ้งไว้ให้ได้แล้วนะครับผม สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ GLC สามห้าศูนย์ อี คันนี้ก็ลดเหมือนกันครับ ราคาเต็ม สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ลดไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ เหลือ สี่ ล้านถ้วน คันนี้เป็น Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ วิ่งด้วยน้ำมันได้นะครับ ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับผม วิ่งด้วยศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สี่สิบ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวได้นะครับ คันนี้ใครที่ชอบ ฟังก์ชันจัดเต็ม ราคาคุ้มมากแล้วครับ อีกคันหนึ่งครับที่ราคาพิเศษเลยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ คันนี้ ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับผม ราคาเต็ม สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ครับ ลดไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เหลือ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใครที่มองหาเครื่องยนต์ดีเซล อยากได้ตัวใหม่ๆแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เหมาะเลย มีหลายสีครับ สามารถสอบถามได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแคมเปญ Motorshow ใครที่สอบถามรุ่นอื่น สามารถสอบถามนิดได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 เลย หรือว่ารถ Certify รถ เอ็ม บี ซี ราคาพิเศษ รถผู้บริหารปลดขายเราก็มีนะครับ สามารถสอบถามได้เช่นกันนะ อย่างคันนี้ GLC สามร้อย อี ราคาพิเศษสุดๆ ลองเข้ามาสอบถามกันได้ แคมเปญ Motorshow เริ่มแล้วนะครับ ไม่ต้องรอถึงงานสามารถจองได้เลย ก็ยังไงวันนี้ลิศขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ